สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ราศีกันย์เป็นราศีธาตุดิน มีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่าน มีการโคจรย้ายราศีอยู่บ่อยครั้ง ในวันที่สองมีนาคม ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพอริ หลังจากนั้นวันที่สิบห้ามีนาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีน และดาวพุธ ดาวประจำตัวของท่าน ก็จะโคจรอีกครั้งเข้าสู่ราศีมีนร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ หลังจากวันที่สิบแปดมีนาคมไปถึงกลางเดือนเมษายน ดวงชะตาของท่านจะพลิกฟื้นขึ้น จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเจรจาการติดต่อสื่อสาร การใช้คำพูด ตัวแทนนายหน้าต่างๆ จะส่งผลดี มีเงินทองเข้ามามากขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ราหูจะอยู่ในภพสุภะ ท่านอาจเจอการสะบัดในครั้งสุดท้ายของราหู จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีในเดือนเมษายน และก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศี ส่วนรายละเอียดในด้านต่างๆจะเป็นเช่นไรนั้น ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรสถิตในภพอริ ท่านมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่มีความยาก หรืออาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชา อีกในหนึ่ง ท่านที่เป็นหัวหน้างาน อาจต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องการงานให้ลูกน้อง หรือบริวารจะนำเรื่องร้อนใจมาให้ อีกทั้งยังมีดาวพฤหัสบดี ที่ได้โคจรในราศีกุมภายใต้ภพอริ ไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน ให้ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชานะครับ ในอีกมุมหนึ่ง ท่านก็อาจจะทำงานผิดพลาด หรือได้ใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ผิด หรือท่านก็อาจจะได้ไปทำงานในส่วนที่ตนเองไม่มีความถนัดก็เป็นได้เช่นกันครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ให้ระวังเรื่องการนัดหมาย การดีลงาน การตกลงเจรจาต่างๆ อาจมีความคลาดเคลื่อน มีการเลื่อนนัด หรือมีการผิดเงื่อนไขในสัญญาต่างๆ ถึงขั้นอาจจะต้องยกเลิกไปเลยก็ได้นะครับ หลังวันที่ สิบแปด มีนาคมไปแล้ว การงานของชาวราศีกันย์จะเริ่มมีทิศทางที่สดใสมากขึ้น ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิ ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ ดวงการงานของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ท่านที่ทำงานด้านการใช้คำพูด การเจรจาหว่านล้อม งานขาย งานตัวแทนนายหน้า นักการตลาด นักการประชาสัมพันธ์ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ท่านที่กำลังจะขยายธุรกิจ หรือกำลังตกลงกันในเรื่องผลประโยชน์ทางการงาน เอกสารสัญญาต่างๆที่เคยติดขัด ก็จะกลับมามีแนวทางที่ชัดเจนและลงตัวมากขึ้น ท่านที่รอการเปลี่ยนงานย้ายงาน ช่วงนี้มีโอกาสเกิดขึ้น ท่านอาจจะต้องเจอปัญหาหรือความทุกข์ยากผิดหวังเสียใจมาก่อน จึงจะได้พบกับโอกาส พบกับความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ออกจากที่เดิมไปสู่ที่ใหม่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ จากนี้ไปจนถึงเดือนเมษายน ท่านอาจได้เจอกัลยาณมิตร หรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เข้ามาช่วยแนะนำโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆทางการงาน ท่านจะได้เรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ และเป็นการต่อยอดทางการงานอาชีพของท่านได้เป็นอย่างดีครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ตลอดทั้งเดือนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์สถิตในตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวอังคาร ซึ่งโคจรเป็นมหาอุด ทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรที่คอยส่งเสริมกำลังให้กันและกัน ย่อมส่งผลดีในเรื่องการเงินของชาวราศีกันย์นะครับ จากที่เคยตกอับ ดวงชะตาของท่านจะกลายเป็นดาวรุ่งในทันที โดยเฉพาะในเรื่องเงินเรื่องทอง โชคลาภและความสำเร็จ ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวยๆงามๆ งานศิลปะ สินค้าจำพวกน้ำหอม เครื่องสำอาง เสื้อผ้าเครื่องประดับ จิวเวลรี่ของแต่งบ้าน ท่านที่เป็นศิลปินนักร้องนักแสดง ครูสอนศิลปะ รวมไปถึงช่างทำผมช่างแต่งหน้า มีเกณฑ์ที่โดดเด่น จะมีลูกค้าจ้างงาน ทำให้มีเงินเข้ามามากขึ้น นอกจากนั้นชาวราศีกันย์มีแนวโน้มจะได้โอกาสดีๆในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ท่านที่คิดจะขายบ้านขายที่ดิน หรือทำงานรับเหมาต่างๆ มีแนวโน้มที่จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น ภาพรวมในเดือนนี้ การเงินการทอง ท่านจะมีโอกาสที่ดีในการทำเงินเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีอาชีพเสริม หรือทำงานเสริมพิเศษ ท่านที่มีรายได้จากต่างถิ่นหรือจากต่างประเทศ ก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดีเรื่องการเงินเช่นกัน ในส่วนของรายจ่ายนั้น เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทาง สุขภาพ หรืออาจจะหมดเงินไปกับบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ต้นเดือนจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม ราหูจะโคจรในราศีพฤษภภายใต้ภพสุภะ ชีวิตท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านต้องต่อสู้แข่งขัน ออกแรงแล้วจึงจะประสบความสำเร็จ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับเกียรติยศและชื่อเสียง จะมีรายได้ผลประโยชน์เป็นที่น่าพึงพอใจ ในช่วงเดือนนี้ บุตรบริวารและคนในครอบครัวของท่าน มีเกณฑ์ในการเดินทางไกล หรืออาจจะมีญาติหรือเพื่อนฝูงมาหาจากที่ไกลๆ รวมไปถึงจะมีการพบปะติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้ครับ หลังวันที่ สามสิบ มีนาคมไปแล้ว ราหูจะโคจรย้ายออกจากภพสุภะเข้าสู่ภพมรณะ อุปสรรคจะเริ่มคลี่คลาย ซึ่งเราก็จะมาดูดวงกันแบบละเอียดในคลิปเดือนเมษายนอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านความรัก ในเดือนนี้ทั้งท่านที่ยังโสดและมีคู่แล้ว ควรเอาเวลาไปโฟกัสกับการทำงาน สร้างรายได้จะดีกว่านะครับ ดวงความรักของชาวราศีกันย์ ช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่ ที่ท่านจะไปพบปะทำความรู้จักสานสัมพันธ์กับใคร เพราะแทนที่ท่านอาจจะได้เจอกับคู่แท้ ท่านก็อาจจะได้เจอกับคู่เวรคู่กรรมมาแทนนะครับ สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว อาจมีเหตุการณ์ให้ได้ทะเลาะ มีปากเสียงจากเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือเป็นการเอาแต่ใจของอีกฝ่าย หรือตัวท่านเองก็เป็นได้ ท่านใดที่คบกับแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ท่านตัดสินใจ ในเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะท่านอาจจะได้เจอคนใหม่เข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นี้ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่ Three of Wands The Devil และ Knight of Pentacles นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านอาจกำลังมีความคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ แต่แผนตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนัก เป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะคาดหวังความก้าวหน้า หากได้เปิดใจมองอะไรใหม่ๆในชีวิต ก็จะพบว่ามีโอกาสที่ดีรอท่านอยู่ บางท่านอาจจะอยากเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเอง หรือได้เข้าไปสืบทอดธุรกิจของที่บ้าน ท่านที่ทำงานประจำ ประเภทที่ต้องออกไปติดต่อกับคนอื่น เช่นงานเซลล์ งานประชาสัมพันธ์จะรุ่งเรืองดีมากนะครับ ในช่วงนี้อย่าปล่อยให้ความอยากครอบงำจิตใจของท่าน เพราะท่านอาจจะเพลิดเพลินไปกับการดื่มกิน หรือการออกปาร์ตี้สังสรรค์ ให้ระวังการใช้เงินที่จะหมดไปกับสิ่งบันเทิงนะครับ และก็ไม่ควรใช้จ่ายเงินเกินตัวด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วสถานการณ์ต่างๆในเดือนนี้ ยังคงเป็นช่วงที่ท่านต้องอดทนรอคอยจังหวะ ท่านอาจต้องใจเย็น และรอดูความชัดเจนในเรื่องราวต่างๆไปก่อน ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไป และสิ่งสำคัญก็ต้องระวังเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเอกสารสัญญา เพราะอาจมีเรื่องที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ ประสบความสำเร็จ พบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ